ำให้คุณ นี่ผมทำเสื้อขึ้นมาใหม่ นี่ ใส่แล้วดูเท่มากเลยนะ ลองไปใส่ดูกัน มีลายทรงมีลายเซ็นด้วยนี่ เริ่มต้นที่ราคา 7 Robux อย่าลืมไปซื้อเสื้อกันด้วย บอกเลย ซื้อซะจะรออะไร ถ้าใครสนใจเสื้อตัวนี้ สามารถกดที่ใต้ลิงก์คลิปข้างล่างได้เลย กดไปแล้วมันจะผม
かけられるわ。福岡文庫。
こうしても私に。そんじゃ。
ทำให้คุณ นี่ผมทำเสื้อขึ้นมาใหม่ นี่ ใส่แล้วดูเท่มากเลยนะ ลองไปใส่ดูกัน มีลายทรงมีลายเซ็นด้วยนี่ เริ่มต้นที่ราคา 7 Robux อย่าลืมไปซื้อเสื้อกันด้วย บอกเลย ซื้อซะจะรออะไร ถ้าใครสนใจเสื้อตัวนี้ สามารถกดที่ใต้ลิงก์คลิปข้างล่างได้เลย กดไปแล้วมันจะผม
あ。
何か叶えたい。
かけられるわ。まずは私。
奪える。
たまには連携も意識しないとね。もっと強くなってさ、僕に楽さ。
埋もれた希望のかけら。
たち、きっとこの手で見つけ出すさ、世界を変えるために。Fighting!